เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข่าว2กันเลยนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเข้าเยี่ยมเด็กและครูของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลศรีสุขหลังเข้ารับการรักษาหลังติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ขณะที่ครู1คนแพทย์ต้องแยกออกจากเด็กนักเรียนหลังพบว่าเริ่มมีอาการรุนแรงครับ ในวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์สมชายโชติ ปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น และแพทย์หญิงนาตยามิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น ได้เข้าเยี่ยมนักเรียนและครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ที่เข้ารักษาตัวหลังติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า วันนี้ได้มาเยี่ยมนักเรียนและครูของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลศรีสุขอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น โดยพบว่าการดูแลเด็กนักเรียนนั้นได้ใช้ครูที่ติดเชื้อโควิด -19 เป็นคนดูแลแทนที่จะใช้พยาบาลจำนวนมากจากการพูดคุยกับครูทราบว่าเด็กทั้งหมดยังแข็งแรงดีร่าเริงเล่นกันได้ตามปกติ ขณะครูเริ่มมีอาการเครียดเล็กน้อยจากการที่ติดเชื้อโควิด -19 และพบครูคนหนึ่งเริ่มมีอาการรุนแรงทำให้ได้แยกออกจากเด็กไปยังห้องตรวจความดันลบอีกอาคารซึ่งตนเองเชื่อว่ามีทีมแพทย์จะดูแลเด็กนักเรียนเป็นอย่างดีจนหายขาดนอกจากนี้ยังส่งทีมจิตแพทย์ เพื่อไปดูแลจิตใจของครูและนักเรียนเพื่อจะไม่มีความเครียดโดยเฉพาะครู ที่จะต้องดูแลเด็กนักเรียนจำนวนมากอาจทำให้เกิดความเครียดขึ้นได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
แล้วก็ใช้วิธีการ ดูแลในลักษณะที่ แทนที่จะให้พยาบาลเข้าไปดูแลจำนวนมากเนี่ยก็ใช้ครูที่ติดเชื้อด้วยกัน ในการดูแลเด็กนักเรียนซึ่งมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อย่างกรณีแบบนี้จะอาจจะมีความละเอียดอ่อนเพราะว่า บางกรณีต้องใช้พ่อแม่ที่ไม่ติดเชื้อไปดูแลแต่กรณีโชคดีเพราะว่ามีครูที่เคยสอนเด็กนักเรียนพวกนี้ บังเอิญติดเชื้อด้วยนะครับก็เลยใช้วิธีให้ดูแล ครูก็อาจจะเครียดกว่าเด็กนิดหน่อยแต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ย ดูเด็กก็ ไม่มีอาการรุนแรงอะไรนะครับก็ยังเล่นอะไรสนุกได้ อาจจะมีครูบางคนนะฮะที่อาจจะมีอาการ step up ขึ้นมานิดนึงก็ต้องแยกออกมานะครับเพราะฉะนั้นแต่โดยรวมที่ไปดูเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเด็กก็อยู่ในความ ดูแลอย่างดีแล้วก็ปลอดภัยดี นะครับแล้วก็ คิดว่าทางโรงพยาบาลขอนแก่นก็จะดูแลจัดการได้นะครับส่วน อีกบางส่วนก็แยกไปอีกที่หนึ่งนะครับก็โดยจำนวนแล้วก็โดยที่ทางหมอ ที่นี่ก็ส่งจิตแพทย์ไปด้วยนะครับจิตแพทย์ไปดู ดูความเครียดของทั้งเด็กและก็ความเครียดของครูด้วยเพราะว่า ครู6คนต้องดูแลเด็ก ก็ประมาณเกือบ20กว่าคนเนี่ย ก็อาจ จะมีความเครียดบ้างนะครับเหมือนเรามีลูกเล็กๆอะฮะถ้าดูตลอดเวลามันก็เครียดเพราะนั้นก็ต้องมีกิจกรรมแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกับทางคุณครูด้วย ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับทางนี้ก็ทำได้ดีแล้วครับ
ครับและนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์ของดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ เดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณากันสักครู่ เดี๋ยวมาติดตามข่าวที่เหลือได้ในช่วงที่2ของรายการสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์สักครู่ครับ